ดังนั้นเมื่อจะปฏิบัติให้เกิดสติปัฏฐานและโพชฌงค์ปัญญาวิมุตติวิชาและวิมุตติเหล่านี้ก็ต้องปฏิบัติสมาธิภาวนาระบบนี้ คือระบบที่เรียกว่าอานาปานสติ คำว่าอานาปานสติ มีความหมายว่าสติ ที่กำหนดอยู่ที่สภาวธรรม อย่างใดอย่างหนึ่ง อยู่ทุกครั้ง ตลอดเวลาที่มีการหายใจออกหรือหายใจเข้า แม้จะกำหนดเพียงเป็นอารมณ์ของสมาธิก็กำหนด ตลอด ที่หายใจออกหายใจเข้า แม้จะพิจารณาไปในทางปัญญาก็ตามเรียกว่ากำหนด ทุกลมหายใจออก หายใจเข้า ดังนั้นจึงได้เรียกชื่อว่าอานาปานสติไปหมดทุกอย่าง ซึ่งในที่นี้มีถึงสิบหกอย่าง สำหรับสิ่งที่เรียกว่าสภาวธรรมที่จะต้องกำหนด คำว่าสภาวธรรมในที่นี้ก็คือข้อเท็จจริง หรือสิ่งที่มีตัวตนอยู่จริง ประกอบอยู่ด้วยข้อเท็จจริงอย่างไร ถ้ารู้แล้วจะทำให้เกิดสติปัญญาขึ้นมาอย่างไร เกิดสติปัญญาแล้วจะมีผลเป็นแน่ความระงับดับทุกข์อย่างไรทั้งหมดนี้เรียกว่าสภาวธรรมทั้งนั้น มีอยู่มากมาย แต่ในที่นี้เราจะ ปฏิบัติ ในสภาวธรรมเพียงสิบหกอย่าง จึงเรียกว่าอานาปานสติสิบหกขั้น ให้แบ่งเป็นสี่พวกคือพวกกายานุปัสสนาพวกเวทนาพวกจิตตาพวกธรรมาเดี๋ยวจะเข้าใจได้ว่าเป็นอย่างไร ในสี่ขั้นแรกที่เรียกว่าพวกกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น คือกำหนดลมหายใจยาวกำหนดลมหายใจสั้น กำหนดลมหายใจที่ทำหน้าที่ปรุงแต่งร่างกาย แล้วกำหนดความระงับ ลงระงับลงของการปรุงแต่งร่างกาย เรื่องราวหรือคำอธิบายก็มีว่าครั้งแรก ก็มีการตั้งสติคอยเฝ้าสังเกต ศึกษาพิจารณาลมหายใจของตนเองที่เป็นอย่างชนิดยาว อยู่ทุกครั้งที่มันมีการหายใจออกหรือหายใจเข้า เรื่อยไปเรื่อยไปจนกว่าจะมันรู้สึกซึมซาบขึ้นมาเป็นอย่างดีว่าลมหายใจยาวนี่เป็นอย่างไร มีลักษณะเป็นอย่างไรมีอิทธิพลแก่ร่างกายอย่างไร ให้มีความแจ่มแจ้งในสิ่งที่เรียกว่าลมหายใจยาวซึ่งเป็นสภาวะธรรมอันแรกที่จะพึงกำหนดนี้เสียก่อน แล้วจึงจะกำหนดลมหายใจชนิดสั้น พอสั้นคืออย่างไรมีอิทธิพลแก่ร่างกายอย่างไรมีในเวลาไหน เป็นกรณีอย่างไรเป็นต้น เมื่อร่างกายปกติใจคอปกติ คนเราก็หายใจยาว ร่างกายก็ระงับอยู่ตามปกติ พอมีอารมณ์ร้ายอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ลมหายใจก็หยาบ ร่างกายก็มีความระส่ำระสายอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่สงบระงับกระทั่งความร้อนในร่างกายก็สูง ทั้งความลมหายใจยาวกับลมหายใจสั้นมันจึงต่างกันอย่างนี้ ในภาวะปกติลมหายใจยาว ในภาวะไม่ปกติลมหายใจสั้น ที่ถ้าจะมองกันในแง่ที่ว่ามันมีอิทธิพลแก่ร่างกายอย่างไร ลมหายใจยาวก็มีอิทธิพลทำให้ร่างกายสงบระงับ ถ้ายาวถึงขนาดละเอียดประณีตมันก็ทำให้ร่างกายสงบระงับขนาดที่เรียกว่าละเอียดและประณีต คือรู้สึกเบาสบายไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึก อย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นความทุกข์ หรือความหรือแม้แต่ความระส่ำระสาย ถ้าลมหายใจสั้น มันก็คือหยาบมันก็คือระส่ำระสาย อยู่ในลมหายใจแล้วเพราะฉะนั้นร่างกายก็พลอยระส่ำระสายไปด้วย นี่เรียกว่าลมหายใจ เนื่องกันอยู่กับร่างกายโดยเฉพาะ ที่เป็นอย่างยาวก็เป็นอย่างหนึ่งที่เป็นอย่างสั้นก็เป็นอย่างหนึ่ง ในระยะแรกให้ศึกษาสังเกต จนรู้จักดีที่สุดเกี่ยวกับ เรื่องลมหายใจยาว และเรื่องลมหายใจสั้น นี่คือข้อปฏิบัติ สองขั้นแรก ที่ถือเอาสภาวธรรมกล่าวคือลมหายใจยาวและลมหายใจสั้นนั่นเอง เป็นอารมณ์ของสติ สำหรับกำหนดพิจารณาอยู่ทุกครั้งที่มันหายใจออกเข้า ทีนี้ขั้นที่สามต่อไป กำหนดอยู่ที่สิ่งที่เรียกว่ากายสังขาร กายสังขารก็คือลมหายใจนั่นเอง ก็เหตุว่าลมหายใจนั้นเป็นสิ่งที่คอยปรุงแต่งกายให้ขึ้นหรือลงให้ สงบระงับหรือให้ระส่ำระสาย นั้นลมหายใจนั้นได้ชื่อว่า กายสังขารคือสิ่งที่ปรุงแต่งกาย ตอนนี้ก็พิจารณากัน ละเอียดสักหน่อย เรื่องลมหายใจปรุงแต่งร่างกายอย่างไรร่างกาย เนื่องกันอยู่กับลมหายใจอย่างไร จนกระทั่งเรามองเห็นว่า เราสามารถที่จะบังคับร่างกายได้ ตามชอบใจ โดยที่ การบังคับนั่นจะทำผ่านไป ทางลมหายใจ คือว่าบังคับที่ลมหายใจแต่ผลไปเกิดขึ้นที่ร่างกาย อย่างนี้เรียกว่าบังคับร่างกายโดยผ่านไปทางลมหายใจ เพราะว่าลมหายใจเป็นเครื่องปรุงแต่งกาย ขั้นที่สามกำหนดพิจารณาอยู่แต่ข้อเท็จจริงข้อนี้ ข้อเท็จจริงข้อนี้ก็เรียกว่าสภาวธรรมอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน กำหนดอยู่ที่สภาวธรรมอันนี้ทุกครั้งที่มีการหายใจออกเข้า ทำได้ดีที่สุดแล้ว จะเลื่อนไปถึงขั้นที่สี่ ที่เรียกว่าทำกายสังขารให้ระงับอยู่ ลมหายใจคือกายสังขารทำหน้าที่ปรุงแต่งร่างกาย ถ้าเราทำให้ลมหายใจระงับลงระงับลงละเอียดลงละเอียดลง ร่างกายก็จะสงบระงับลงด้วยเหมือนกัน มันจึงมีวิธีการโดยเฉพาะที่จะบังคับลมหายใจ ให้ระงับลง แล้วก็มีผลไปถึงร่างกายที่จะต้องระงับลงด้วยเหมือนกัน หลักปฏิบัติสั้นๆก็มีว่า ในระยะแรกก็หัดวิ่งตาม จะมีสติวิ่งตามลมหายใจออกเข้าออกเข้าออกเข้า ไม่ละไปจากความรู้สึกได้ จนกว่าสามารถที่จะทำได้อย่างนั้น คือสติกำหนดที่ลมหายใจออกเข้าอยู่ไม่มีเวลาที่มันหนีไปไหนเสีย มันอยู่กับลมหายใจ เข้าออกเข้าออกตามที่เราต้องการได้ คำว่าหายใจออกเข้าในที่นี้ สังเกตว่าการหายใจเข้า ให้สมมติว่าตั้งต้นที่ปลายจมูกแล้วไปสุดที่ท้อง ที่จะถือเอาสะดือหรืออะไรก็ได้ หายใจเข้าเต็มที่แล้วความรู้สึกรู้สึกสะเทือนไปถึงไหนหยุดอยู่ที่ไหนก็เอาตรงนั้นเป็นจุด สุดทางข้างใน เพราะฉะนั้นจึงกำหนดเอาที่ท้องส่วนสะดือเป็นจุดหนึ่งข้างใน แล้วที่จะงอจมูกเป็นจุดหนึ่งข้างนอก ลมหายใจก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ระหว่างสองจุดนี้เข้าไปก็เรียกว่าหายใจเข้าออกมาก็เรียกว่าหายใจออกมา สติกำหนดที่ลมหายใจอย่างนั้น ตลอดเวลาที่มันออกแล้วมันเข้าอย่างนี้เราเรียกว่าวิ่งตาม ทำบทเรียนวิ่งตามนี่ให้สำเร็จดีซะก่อน แล้วจึงเลื่อนไปยังบทเรียนที่ว่าเฝ้าดูอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง นี่คือไม่วิ่งตามแล้ว ก็เฝ้าดูอยู่ที่เหมาะที่สุดก็คือที่ปลายจงอยจมูกที่ลมกระทบ แล้วก็จางหายไปในอากาศ ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งตามเข้าไปข้างในแล้วกลับออกมาข้างนอกเหมือนบทเรียนที่หนึ่ง ทำอย่างนี้เป็นทำได้ ก็หมายความว่า จิตไม่หนีไปทางไหนสติไม่หนีไปทางไหนเฝ้าอยู่แต่ตรงที่จุดที่ลมหายใจกระทบ แม้ว่าจะมีระยะเวลาที่ว่างจากการกระทบบ้างก็ยังกำหนดได้อยู่ที่นั่นไม่ไม่หนีไปไหน เพราะเดี๋ยวนี้เราเริ่มจะเอา จุด หรือผิว เนื้อที่ลมกระทบนั่นเป็นหลัก มากขึ้น เมื่อลมหายใจมากระทบอย่างไรก็รู้สึกว่าเป็นอย่างไรเมื่อว่าง จากการกระทบระยะหนึ่งคือชั่วที่ว่าออกแล้วยังไม่ทันจะเข้าอย่างนี้ มันก็มีระยะว่างแต่ถึงอย่างนั้นจิตหรือสตินี่ก็ไม่ได้หนีไป คงกำหนดอยู่ที่ตรงที่ลมเคยกระทบหรือกำลังกระทบอยู่นั้น อย่างนี้เรียกว่าเฝ้าดูอยู่ที่จุดนี้ไม่วิ่งตามเหมือนบทเรียนที่แรก บทเรียนที่สองสำเร็จดีแล้ว ก็จะเลื่อนขึ้นไปยังบทเรียนที่สาม คือทำให้เกิดความรู้สึกเป็นมโนภาพ ขึ้นที่ตรงจุดนั้น คือจุดที่ลมหายใจเคยกระทบนั้น ตอนนี้จะมีอาการในลักษณะเป็น กึ่งสำนึกหรือ subconscious จึงจะสามารถสร้าง มโนภาพขึ้นมาที่จุดนั้น สำหรับตาข้างในมองเห็นไม่ใช่ตาข้างนอกมองเห็น ที่จุดนั้นจะมี มโนภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ไม่เหมือนกันทุกคนแล้วแต่อุปนิสัยสันดานของคน โดยมากก็จะมี ภาพเหมือนกับก้อนขาวๆเล็กๆเป็นปุยสำลีหรือก้อนเมฆเล็กๆก็ตามอยู่ที่นั่น หรือจะเป็นดวงนี้สีอย่างนั้นอย่างนี้อยู่ที่นั่น หรือจะเป็นเหมือนกับว่าหยดน้ำที่ใบหญ้าที่ถูกแสงแดดส่อง วาวๆอยู่ที่นั่น หรือน้อยที่สุดแต่อาจจะเป็นเหมือนกับว่าใยแมลงมุม ที่ทอแสงอยู่ในท่ามกลางแสงแดดอยู่ที่ตรงจุดนั้น เมื่อจิตเป็นกึ่งสำนึกก็สามารถจะทำให้มองเห็นภาพมโนภาพนี้ชัดขึ้นมา ตรงนี้ต้องมีความเข้าใจว่าเราไม่ได้ไม่ได้ต้องการมโนภาพนั้นและมโนภาพนั้นก็ไม่ใช่ของจริง หากแต่ว่าเราต้องการจะให้เป็นเป็นบทเรียนสำหรับฝึกจิตเท่านั้นเอง แต่ถ้าให้ประณีตละเอียดสุขุมยิ่งขึ้นไปอย่างนี้ก็หมายความว่าให้จิตถูก บังคับรู้สึกผลให้มันละเอียดประณีตยิ่งขึ้นไป ถ้าทำได้สำเร็จในบทเรียนที่สามนี้เราเรียกว่าสามารถทำอุคคหนิมิตให้เกิดขึ้นแล้วที่จุดจุดนั้น คือจุดที่เคยเฝ้าดูอยู่เป็นประจำนั้น ถ้ากำหนดอยู่ที่ตัวลมหายใจตามธรรมชาติจริงๆอย่างนี้เราเรียกว่าปริกรรมนิมิต นิมิตที่มีอยู่ตามธรรมชาติและจิตก็ไปกำหนด นี้เดี๋ยวนี้มากำหนดในนิมิตที่สร้างขึ้นโดยมโนภาพจึงเรียกว่าอุคคหนิมิต นี่บทเรียนที่สามก็คือทำอุคคหนิมิตให้สำเร็จ อยู่ที่จุดนั้นได้ตามที่เราต้องการ ทีนี้ก็เลื่อนไปบทเรียนที่สี่ คือทำอุคคหนิมิตนั้นให้เปลี่ยนรูปเปลี่ยนสีเปลี่ยนอิริยาบถ เราเคยเห็นมันเป็นจุดขาวๆอยู่นิ่งๆนี่เรียกว่าอุคคหนิมิต เดี๋ยวนี้น้อมจิตไปในทางที่จะให้มองเห็นภาพมโนภาพนั้นเปลี่ยน เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนสี เปลี่ยนกิริยาอาการเป็นแทนจะอยู่นิ่งๆกลายเป็นลอยออกไปไกลออกไปหรือกลับเข้ามาหรือไปทางทิศไหนก็ได้ นิมิตอย่างนี้เรียกว่าปฏิภาคนิมิต สำเร็จออกมาจากอุคคหนิมิตนั่นเอง นี่ก็เหมือนกันอีกที่ไม่ได้ถือว่านิมิตนั้นเป็นของจริงหรือว่านิมิตนั้นเป็นวัตถุที่ประสงค์ของเราเราไม่ต้องการในสิ่งเหล่านั้นซึ่งเป็นเพียงภาพลวง หรือมโนภาพ แต่ผลมันได้เกิดขึ้นแล้วแก่จิตอย่างมาก คือเดี๋ยวนี้จิตว่านอนสอนง่าย อยู่ในอำนาจอยู่ในวิสัยที่จะให้ ระลึกนึกน้อมไปอย่างไรมันก็ได้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นจึงมาหัด บทเรียนบทนี้อย่างละเอียดละออ คือน้อมจิตเพื่อเปลี่ยนอุคคหนิมิตให้เป็นรูปร่างอย่างไร ที่เคยเล็กก็ให้ใหญ่ที่เคยมีสีขาวก็เป็นสีแดงสีเขียว ให้มันลอยไปตรงหน้าแล้วมันกลับเข้ามา หรือมันลอยไปในอากาศหรือแล้วแต่จะน้อมนึกจิตใจอย่างไร เมื่อสำเร็จตามนี้แล้วก็เรียกว่ามีปฏิภาคนิมิต ที่มีคุณภาพเหมาะสม ที่จะหน่วงให้อัปปนาสมาธิเกิดขึ้น คือสามารถที่จะหน่วงองค์แห่งฌานคือวิตกวิจารปีติสุขเอกัคคตาห้าอย่างนี้ ให้เต็มขึ้นมาในความรู้สึก ในขณะนั้น จึงเลื่อนบทเรียนเป็นบทเรียนที่ห้า คือจูงจิตหรือว่า น้อมจิตแล้วก็แต่แล้วแต่จะเรียกนี่ให้เกิดความรู้สึกที่เป็นวิตกวิจาร ปีติสุขเอกัคคตาขึ้นมาในความรู้สึก วิตกคือความรู้สึกที่รู้สึกชัดอยู่ว่าจิตเกาะอยู่ที่อารมณ์หรือนิมิตนั้น เช่นเกาะอยู่ที่ลมหายใจเป็นต้น แล้วก็จิตซึมซาบต่อนิมิตนั้น นี่เรียกว่าวิจาร และในขณะนั้นรู้สึกพอใจคือปีติ และในขณะนั้นรู้สึกเป็นสุขด้วยนี่เรียกว่าสุข รู้สึกว่าจิตมีอารมณ์อันเดียวเป็นจุดยอด เรียกว่าเอกัคคตา ความรู้สึกห้าอย่างนี้ ค่อยๆเกิดขึ้นมา อย่างมากทีละอย่างสองอย่างจนกว่าจะครบบริบูรณ์ ความรู้สึกที่เป็นปีติและสุขนั่นสำคัญที่สุด ที่จะต้องมีให้ได้ เพราะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงสิ่งทั้งปวง เพราะว่าโดยที่แท้แล้วความรู้สึกที่เป็นวิตกวิจารนั้นมีอยู่เอง เพราะว่าเรามีการกำหนดอยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นที่ลมหายใจหรือที่อุคคหนิมิตหรือที่ปฏิภาคนิมิต กิริยาที่จิตกำหนดอยู่ที่อารมณ์นั้นๆนี่เรียกว่าวิตก กิริยาที่จิตรู้สึกต่ออารมณ์นั้นๆอย่างละเอียดลึกซึ้ง ทั่วถึงว่ามันเป็นอย่างไรนี่เรียกว่าวิจาร คำว่าวิตกและวิจารในที่นี้มีความหมายเฉพาะในที่นี้ ไม่เหมือนกับในที่อื่น ในที่อื่นวิตกหมายถึงคิดนึกด้วยจิตใจ วิจารพิจารณาด้วยปัญญา ส่วนในที่นี้ไม่มีการคิดนึกหรือพิจารณาอย่างนั้น เพ่งเล็งเอาแต่เพียงว่าอาการของจิตในขณะนั้นมันเกาะอยู่ที่อารมณ์นั้นและมันรู้สึกต่ออารมณ์นั้นโดยไม่ต้องพิจารณา นี่จึงเป็นวิตกวิจาร ในความหมายพิเศษเฉพาะกรณีนี้ ทีนี้เมื่อทำสำเร็จและรู้สึกว่าทำสำเร็จ ก็เป็นที่แน่นอนที่ว่าปีติจะต้องเกิดขึ้น มีลักษณะหลายอย่าง รวมความแล้วก็เป็นความพอใจ ปีติซาบซ่านปีติโคลงเคลงปีติมากมายไม่ต้องไปนึกถึงมันก็ได้ ว่ามันจะมีอะไรบ้าง แต่มันมีขึ้นให้รู้สึกกันแล้วกันว่านี่เป็นเพียงปีติ ที่เมื่อมีปีติแล้วก็ไม่ต้องสงสัยมันก็ต้องมีความสุข เพราะนี้มันคู่กัน จึงรู้สึกเป็นสุขด้วย แล้วก็เห็นชัดหรือรู้สึกชัดอยู่ว่าจิตมีอารมณ์อันเดียวนี่เป็นเอกัคคตา ถ้าความรู้สึกทั้งห้าอย่างนี้ชัดอยู่ในจิตใจแล้วก็เรียกว่า สามารถทำองค์แห่งฌาน องค์แห่งปฐมฌานฌานที่แรกนั้นให้เกิดขึ้นครบถ้วนแล้ว ผู้นั้นตั้งอยู่ในปฐมฌาน เข้าถึงแล้วแลอยู่ เข้าถึงแล้วคือได้รับใน ไปเข้าถึงอันนี้ ฌานนี้แล้วก็หยุดอยู่ในฌานนั้น จึงใช้คำว่าเข้าถึงแล้วแลอยู่ ทีนี้เราดูไปตามลำดับ ว่าการจะทำมาตามลำดับนับตั้งแต่วิ่งตาม นับตั้งแต่เฝ้าอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่ง จนกระทั่งสามารถสร้างมโนภาพเป็นอุคคหนิมิตขึ้นได้ที่จุดจุดนั้น จนกระทั่งเปลี่ยน ลักษณะของอุคคหนิมิตเป็นปฏิภาคนิมิต เปลี่ยนรูปไปต่างๆได้ มีจิตพร้อมที่จะหน่วงองค์แห่งฌานทั้งห้าให้เกิดขึ้นได้ เป็นลำดับลำดับมาถึงห้าขั้นห้าตอนห้าบทเรียน พอดูก็จะเห็นได้ว่าแต่ละบทเรียน ให้ความสงบระงับแก่กายสังขารนั้น เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกบทเรียน นอกจากว่าวิ่งตามลมมันก็มีความระงับ ของกายสังขารหรือร่างกายด้วย ในระดับหนึ่ง แต่พอทำไปถึงบทที่สองคือว่าเฝ้าดูอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งนั่น ไอ้ความระงับนั้นมันก็มากขึ้นไปกว่าที่ที่แล้วมา เมื่อทำอุคคหนิมิตจะเกิดขึ้นได้ ความระงับนั้นก็มากขึ้นไปอีก เมื่อทำปฏิภาคนิมิตจะเกิดได้ความระงับนั้นก็มากขึ้นไปอีก จนกระทั่งเป็นฌานที่สมบูรณ์ประกอบไปด้วยองค์ห้าประการ ก็เรียกว่ามีความระงับแห่งกายสังขารถึงมาตรฐานอันหนึ่งซึ่งให้ชื่อว่าปฐมฌานดังนี้ ทีนี้ต่อไปก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าทำให้สิ่งที่เรียกว่าฌานนั้น ให้ระงับลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก โดยมองเห็นอยู่ว่าปฐมฌานมีถึงมีองค์ถึงห้าประการคือปิติ คือวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา ถ้าจะมีฌานที่ระงับหรือละเอียดยิ่งไปกว่านั้นก็ต้องเป็นฌานที่มีองค์น้อยลงไปกว่านั้น เพราะฉะนั้นจึงเพิกถอนความรู้สึกที่เป็นวิตกและวิจารนั่นเสีย เหลืออยู่แต่ปิติสุขเอกัคคตา เป็นฌานที่ระงับยิ่งไปกว่าจึงได้เรียกว่าทุติยฌาน คือฌานที่สอง นี่พยายามที่จะเพิกถอนความรู้สึกที่เป็นปีติออกไปเสีย ให้เหลือเพียงสองคือสุขกับเอกัคคตาเมื่อทำได้ก็เรียกว่าเป็นฌานที่สาม เห็นว่ายังหยาบอยู่ก็เปลี่ยนความสุขนั้นให้เป็นอุเบกขา เหลืออยู่แต่อุเบกขากับเอกัคคตานี่ก็เป็นฌานที่สี่ คือความสงบระงับถึงที่สุด ของสิ่งที่เรียกว่ารูปฌาน สูงสุดเพียงแค่จตุตถฌานอย่างนี้ นี่บทอานาปานสติขั้นที่สี่ที่ว่าระงับอยู่ซึ่งกายสังขารหายใจเข้าหายใจออกมาสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ การปฏิบัติทั้งสี่ขั้นนี้คือกำหนดลมหายใจยาวกำหนดลมหายใจสั้น กำหนดการปรุงแต่งกายของลมหายใจ แต่กำหนดการที่การปรุงแต่งกายนั้นระงับลงระงับลงเป็นสี่ขั้น เรียกว่าหมวดแรกคือหมวดกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นการปฏิบัติที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าร่างกายโดยตรง ดังนั้นจึงได้กล่าว จึงได้เรียกข้อปฏิบัติหมวดนี้ว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน มีสติตามพิจารณาเห็นกาย อยู่เป็นประจำทุกครั้งที่หายใจออกเข้า คำว่ากายในที่นี้ไม่ได้หมายความถึงร่างกายอย่างเดียว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวลมหายใจออกลมหายใจเข้าว่าเป็นกายอย่างหนึ่งในบรรดากายทั้งหลาย ข้อนี้ย่อมแสดงว่าสิ่งที่เรียกว่ากายนั้นมีมากมายคือกายเนื้อหนังนี่ก็ได้ ลมหายใจนั่นก็เรียกว่ากาย แม้แต่อิริยาบถ การเคลื่อนไหวของกายนั่นก็เรียกว่ากาย สิ่งที่เรียกว่ากายมีมากมาย แต่ว่ากายที่ควรจะมาทำเป็นอารมณ์ ของสมาธิภาวนาในที่นี้ ที่ดีที่สุดก็คือลมหายใจนั่นเอง สมตามที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเรากล่าวลมหายใจออกเข้าว่าเป็นกายอย่างหนึ่ง ในบรรดากายทั้งหลายเอากายนี้มาเป็นอารมณ์ของสมาธินี้มันง่ายมันสะดวกเพราะว่ามันต้องหายใจอยู่เสมอ ไปที่ไหนมันก็มีให้สำหรับพิจารณา นี่เรียกว่าเราปฏิบัติอานาปานสติได้สี่ขั้น ก็เป็นหมวดหนึ่งคือหมวดอันเกี่ยวกับกาย